เอาละทุกคนมาทำความสะอาดกันเถอะ
มาสิเพื่อนตัวน้อยเรามาร้องเพลงสุขสันต์เวลาทำงานด้วยกัน เปล่งด้วยความมั่นใจให้มันก้องดังมาพร้อมพลังเพื่อรวมพลังที่ไม่มีหดหายกวาดถูรอยในครัวให้สดใสไปกับเพลงที่ร้องเล่นทำนองปลุกใจในอ่างน้ำกำจัดคราบให้มันสะอาดน่าชม เก็บเศษผมที่บางก้นท่อทิ้งไปพาเพลิดเพลินหัวใจทำงานบ้านไปกับเสียงเพลง ร้องเรื่อยไปไม่มีพลาดผิดไม่งั้นต้องมีปัญหา ใช้ผ้ามาชุบน้ำเช็ดบิดและขัดให้โถเงาวับตา ช่างสนุกสนานไปด้วยกันเธอกับฉันมาลาดาดำดำดำดูดฝุ่นพองแล้วเราก็คว่ำทิ้งไปเรารื่นเริงหัวใจทำงานไปกับเสียงเพลง สุขใจกับเพลงที่ร้อง โอ้ที่นี้พี่กลหนักหนาตราบที่เอ็ดเวิร์ดจะมาจิตใจ ยังหวั่นไหว แล้วเมื่อต้องรอคอยอย่างนี้ก็ถือเป็นโอกาสดีที่เรา ได้ลองเรื่องแปลกไปเฮ้ยอย่าช้าใหญ่จะทำงานได้คล่องเราต้องร้องเพลงเอาไว้ไม่เคยจะเบื่อสักที ปัดให้ดีไม่มีสบู่ฝังในสุดปลื้มใจทุกงานถึงเปรอะและเล็กกันไม่น้อยและแม้เธอจะดูมันต่ำต้อยเราช่วยกันด้วยความเบิกบาน หยิบเอาผงซักฟอกยังมีเพลงไม่ขาดเริ่มลงมือเตรียมซักผ้าให้หอมสะอาดรวมร้องกันหากว่าเราไม่เป็นก็ห้ามแล้วกันเสร็จเราพลันเมื่อเราสุขสันต์กับเพลงทำงาน